สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันต้องอัปเดตของเก่ากันก่อนนะครับ รอบสัปดาห์นี้อย่างที่ได้เห็นกันนะครับว่าราคาไม่สามารถทะลุเหนือกว่า Real Pain ช่วงหลังบ่ายสามไปได้ แปลว่าตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ lower high เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะต่ำกว่าช่วงของ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ และจะเห็นได้ว่า bearish divergence น่ะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้บอกทิศทางของตลาดในการย่อได้ว่าเตรียมตัวลงจริงๆนะครับ และตอนนี้ หนึ่งหนึ่งห้า ของเรายังมาไม่ถึงนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อว่าตอนนี้ตลาดอยากไปในทิศทางใดกันบ้าง เพราะแม้ว่าจะอยู่ต่ำกว่า Real Max Pain นะครับ แต่ว่ายังไม่ไปหา Put Option โอ้โห มันก็ตั้ง เก้าหมื่น เนาะ มันก็ยังไม่ไปนั่นเองนั่นแหละ ส่วนใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเราจะพอเห็นได้ว่าลงมาสัมผัสในช่วงของ Put Option ในช่วงของ หนึ่งศูนย์ห้า หรือ หนึ่งแสนห้าพัน เห็นได้ว่ามีแนวโน้มว่าอยากลงต่อได้ เวลาที่สัมผัสกับช่วงของ Put หรือ Call ในชุดถัดไป เป็นโมเมนตัมสำหรับสัปดาห์หน้าว่ามีแนวโน้มว่าอยากจะลงต่อนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปอัปเดตกันต่อว่าตอนนี้ rebound ได้ไหม หรือว่าจริงๆเนี่ยลงมาหาแนวรับถัดไปเพื่อพิสูจน์การขึ้นทะยานของรอบนี้กันแน่ สำหรับ Ethereum ถ้าพี่ใหญ่เนี่ย <laughs> ไม่ยอมขึ้นต่อเนี่ยก็มันต้องเป็นงึกงึกงักงักเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้อย่างที่เห็นได้ว่าค่อนข้างเป็น sideway trading ซะมากกว่านะ แล้วก็ไม่ขึ้นไม่ลงแรงเกินไปด้วยสำหรับใน time frame ย่อยลงมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบ sideway trading ในช่วงหลังบ่ายสามก็คือเป็น call สามพัน ขึ้นไปไม่ถึงอยู่ใต้ Real Max Pain สองพันเจ็ดร้อย และจะเห็นได้ว่ายังไม่ยอมลงไปหา Put Option ในช่วงของ สองพันสี่ร้อย วิ่งแกว่งเป็นกรอบใหญ่แต่เป็นโซน lower ด้านล่างต่ำกว่า Real Max Pain นั่นเองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมีการปรับเพดานลงมายกชุดนะครับ หนึ่งหนึ่งห้า ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ด้วย รอบนี้กลายเป็น หนึ่งศูนย์แปด ซะอย่างนั้นนะ แต่โมเมนตัมเนี้ยก็สามารถทำให้เราเห็นได้อีกครั้งว่าตอนนี้เริ่มมีการมองแนวโน้มว่าต้องมาหาแนวรับต่อไปครับ และก็เป็นการต่อราคาด้วย ก็แปลว่า high ล่าสุดเนี้ยมองว่าจะยังขึ้นไปไม่ถึงนะครับ เลยเป็น หนึ่งศูนย์แปด ฝั่ง call หนึ่งศูนย์แปดสามแปดเก้า Put Option ปรับเพดานขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ข้างล่างเยอะอยู่ดีนะ เก้าหมื่นหกพัน เก้าห้าเก้าหกแปด จะเห็นได้ว่า Real Pain อยู่ตรงกลาง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดเก้า และจะเห็นได้ว่า gap ของรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ จะเห็นได้ว่ามีปริมาณการวิ่งได้ประมาณ หนึ่งแแสนสองหมื่นห้าพัน หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต้องดูกันว่ารอบสัปดาห์นี้จะรับแล้ว rebound กลับไปได้หรือเปล่าด้วยนะ เพราะปัจจุบันนะครับมีทั้ง bearish มีทั้ง bullish และมี hidden bearish ด้วย เพราะงั้นก็ทั้งขึ้นทั้งลงนะ แต่ bull ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่า bear เนี่ยมากันเบิ่มๆเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจก็จะมาดูในฝั่งของ Option Block กันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนว่าราคาปัจจุบันของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าวิ่งอยู่ใต้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในโซนๆประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน เพราะงั้นราคาปัจจุบันเนี่ยจะต้องอิงเป็นเกณฑ์ในช่วงที่เราวิเคราะห์เรียลไทม์ด้วย จะเห็นได้ว่าเริ่มในฝั่งของ Put Sell Block หรือว่าการ Short Put ก่อนเลย ราคาที่แรงที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนสองพัน นะครับ หรือ หนึ่งศูนย์สอง และต่อมาเนี่ยจะเป็น volume ลำดับสองอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนถ้วนหรือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเราจะบอกว่าเมื่อวิเคราะห์เนี่ยจำเป็นจะต้องดูลำดับ สาม สี่ ห้า เป็นลำดับต้นๆด้วยนะครับ เพราะงั้นส่วน volume ต่อมาเนี่ย volume ลำดับสามเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งก็อยู่ใต้กว่าราคาที่กำลังวิเคราะห์อยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์ห้า นะ ก็เป็นแนวรับแรกเลยก็ว่าได้ หากไม่เป็นเช่นนั้น จะเห็นว่ามีแนวรับอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนถ้วนอยู่นะครับ หากว่าลงมาแรงกว่านั้น ซึ่งอันเนี้ยจะมองว่าเป็นแนวรับสำคัญในรอบสัปดาห์นี้ที่แท้จริง และการวิเคราะห์เนี่ยบ่งบอกไปว่าหากว่าตลาดนะครับจะมีการทุบลงมา retest ตรงนี้ปลอดภัยสำหรับการ rebound แน่ๆเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของแนวรับที่สี่หรือ เก้าหมื่นห้าพัน หรือ เก้าสิบห้า นั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็น volume ของ Put Sell Block หรือว่าการ Short Put อยู่ในระดับที่สี่นะครับ และระดับสุดท้ายเนี่ยห้าเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ เก้าหมื่น เลย อันนี้ทะลุลงไปค่อนข้างมากนะครับ เพราะงั้นก็จะให้ volume ระดับสี่เป็นหัวใจหลักของรอบสัปดาห์นี้ก่อนนั่นเอง ส่วน volume ที่เป็น volume ที่มีปริมาณมากที่สุดนะ ก็จะใช้เป็นการอ้างอิงเนี่ยจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ตอน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ Put Sell ใน volume ปกติเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณที่มากนะครับ รอบสัปดาห์นี้เลยจะใช้การวิเคราะห์แบบอิงบล็อกเป็นหลักนะ หลังจากในการวิเคราะห์หลายๆสัปดาห์นะครับ ก็จะมองว่าบล็อกเนี่ยใช้ได้นะ และถ้าหากมองเป็น volume ปกติแบบไต่ระดับลงมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าปริมาณ volume ที่มากรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นสองพัน นะ ก็คือจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมองว่าใช้อ้างอิงบล็อกจะเห็นชัดเจน ต่อมาเราวิเคราะห์ในฝั่งของ Put by Block หรือว่าการ Short Call กันบ้าง แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าราคานะครับอยู่ใต้กว่าราคาปัจจุบันเนี่ยจะถือเป็นแนวรับ แต่หากว่า volume ของ Put by Block เนี่ยอยู่เหนือกว่าราคาที่เราวิเคราะห์เนี่ยจะกลายเป็นแนวต้านไปโดยปริยายนะ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าวิ่งอยู่ในช่วง หนึ่งศูนย์ห้า ถูกไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยในช่วงของ หนึ่งแสนถ้วนเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวรับที่มี volume มากที่สุดนะ แต่เนี่ยว่าเราก็จะดู volume ลำดับรองลงลงมาด้วยตามหลักการวิเคราะห์ของเรา จึงจะเห็นได้ว่าหลังจาก หนึ่งแสน ก็จะมี เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นหกพัน และ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ จะเห็นได้ว่า volume ไล่ระดับลงมา สอง สาม สี่ ของเราเนี่ยค่อนข้างโหดพอตัวเลยนะ เพราะงั้นก็จะให้ priority ของ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นหกพัน ครับ ส่วนสำคัญที่ค่อนข้างทับเส้นกันเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของ เก้าหมื่นหกพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน หากตลาดเลือกจะทุบลงมานะครับ volume ของ all settlement เนี่ยที่ไม่ได้กำหนดวันเนี่ยจำเป็นจะต้องดูถึง ห้า ระดับจากปกติเราจะดูแค่ สาม นะ เพราะงั้น priority ก็จะลดหลั่นลงมาเนื่องจากปริมาณพรีเมียมที่แตกต่างกันด้วย โอเค เราบอกไปแล้วว่า เก้าหมื่นหกพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยเป็นจุดที่เราสนใจนะ แต่ถ้าเกิดว่ามองว่าตลาดนะครับอาจจะ bullish กว่านั้นได้เนี่ยก็แปลว่าช่วงของ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งแสน จนถึง เก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยก็จะทับกันระหว่างของ put buy block กับ put sell block นะ ค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับ สอง ช่วงด้วยกันนั่นเอง หากไม่เป็นเช่นนั้นนะ ที่เหลือเนี่ยเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยหนึ่งศูนย์สี่เนี่ยก็เป็นแนวรับนะ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับราคาปัจจุบันไปหน่อยนะครับ เพราะงั้นการที่เราจะพูดถึงแนวรับหรือเป็นการมองในภาพของอนาคตด้วยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแกลบที่ทิ้งห่างให้เราสามารถสบายใจในการรอรับของได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นก็จะตัดตรงนั้นออกไปก่อน ส่วนเมื่อเราพูดถึงแนวรับไปแล้ว เรามาดูแนวต้านกันต่อบ้างดีกว่านะ แนวต้านคือในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นะครับ จะเห็นได้ว่า volume ที่มากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนแปดพัน ซึ่งตรงกับ Open Interest กับ volume ที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะ นอกจากนั้น volume ลำดับ สอง สาม สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งมากๆไปไกลเวอร์ๆนะครับ ซึ่งคิดว่าคงยังไม่เกิดขึ้นนะ เพราะงั้นเราจะต้องมาดูใน volume ตัวต่อมา ซึ่งก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น อันนี้ก็ยังไปไม่ถึงเหมือนกันนะ เพราะงั้นเรามาดูลำดับ สี่ ดีกว่า หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ก็เรียกว่าไปหา all time high นั่นแหละ แต่มันยังไม่สำเร็จนะครับ เพราะงั้น volume สุดท้ายที่น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจจริงๆ คือระดับ ห้า นั่นเองนะครับ ลำดับ ห้า ของเราเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์เก้า นะ หนึ่งศูนย์เก้า กับ หนึ่งศูนย์แปด เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างใกล้เคียง แปลว่าลำดับ หนึ่ง กับลำดับ ห้า ของฝั่ง Call Sell Block เนี่ยมันทับกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ อันนี้ต้องจับตาดูไว้เลยนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าแนวต้านไม่เกินจริงนะครับ Open Interest กับ Volume ที่เราดูตั้งแต่ตอนฝั่งของภาพแท่งเทียนนั่นเองนะและจะเห็นได้ว่า Volume ฝั่งปกติเนี่ยก็จะล้อตามกันในฝั่งของ Option Block ด้วยครับ เพราะงั้นก็จะใช้อิงตามกันได้อยู่นั่นเองนะ เพราะว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยก็ถือว่าพยายามที่จะให้ทะลุขึ้นไปด้านบนนั่นแหละ แต่ว่าผมมองว่า Option Block มีนัยยะมากกว่านะครับต่อมาเราวิเคราะห์ในฝั่งของ Call Buy Block หรือว่าการ Long Call กันบ้างเนี่ย ตรงนี้จะเห็นได้ว่า Volume ที่มากสุดๆเลยเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งสามศูนย์ ซึ่งมันยังมาไม่ถึงนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเรามาดู Volume ลำดับรองลงมาสักหน่อยนะ ก็คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า อันนี้เริ่มเข้าเขาถูกไหม แต่ว่าตัวต่อมาเนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ทับกันเลยนะครับ ก็คือหากว่ามีความรุนแรงของตลาดที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะถูกกดมาอยู่ในช่วงของ all time high อยู่ดีนั่นแหละ ตลาดบ่งบอกไว้แบบนั้นนะ แต่ส่วนที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะมาดูvolume ลำดับรองลงมาหน่อยนะครับ ก็คือลำดับ สี่ ห้า นะ ซึ่งอันนี้ลำดับ ห้า นะ สี่ อยู่ข้างบนเลย ลำดับ ห้า เนี่ยอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ซึ่งก็แปลว่า gap ในช่วงของ หนึ่งแสนเจ็ดพัน จนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่แท้จริงของรอบสัปดาห์นะ และยังคงกดอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีตัวเลขค่อนข้างแกว่งมันมากพอสมควรนะ เรื่องของแนวต้านเนี่ยอาจจะต้องวัดเอาส่วนตัวด้วยนอกจากการดูออปชันที่วางอยู่นะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าให้เป็น gap เลยเนี่ยจะให้เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ด จนถึง หนึ่งศูนย์เก้า มากกว่านะ เพราะว่ามี option block ที่ค่อนข้างตามลำดับที่เรามองนะ ก็คือ ตรงนี้มองเป็นแนวต้านว่าไม่ทะลุ high เดิมอยู่นั่นเองนะครับ ว่าอย่างนั้นดีกว่านะ จะได้เข้าใจง่ายๆ หากลองมามองในฝั่งของ PA กันบ้าง เนื่องจากออปชันรอบสัปดาห์นี้อาจจะมีลำดับการดูที่ค่อนข้างมากนะครับ ก็มีแนวโน้มมองว่าถ้าหากอยากจะเป็น bullish ต่อไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะต้องรับไม่หลุดเกินกว่าแนวรับในช่วงของ หนึ่งศูนย์สอง นะ ซึ่งตรงนี้แนวรับที่เราดูไว้ ก็ถามว่ามีที่เป็นฝั่งของ Put Sell อยู่นะ แต่ว่าก็ควรจะต้องรับอยู่ในโซนนี้นั่นเองนะ และเป็น W pattern หรือเป็น Double Bottom ในรอบสัปดาห์ และทำให้ rebound กลับขึ้นไปได้ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือพอ rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะเจอแนวต้านมากมายนะครับ และไปเจออยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์เจ็ด จนถึง หนึ่งศูนย์เก้า ที่เราดูไว้ด้วยนะ และมีการ retest หากอยากจะ bullish จริงๆ ก็ break out ขึ้นไปด้านบนไปหา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจพอสมควรนะสำหรับคนที่มองว่ายังไม่จบรอบการขึ้นนะ และก็สามารถที่จะขึ้นไปต่อได้เนี่ย แปลว่ารอบสัปดาห์นี้ต้องวัดกันว่าแนวรับเนี่ยจะอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าถ้าลงไม่ลึกก็ขึ้นง่ายกว่าอยู่ดีนะครับ ก็แปลว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วย แต่ถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่ล่ะ เออ อันนี้คือเป็นภาพมองขึ้นนะว่าตรงกับในฝั่งของ Option Block ด้วยนะ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ โอ้โห ลงมาแล้วนี่ก็อาจจะลงลึกกว่านั้นก็ได้นะ อันนี้คือเริ่มตกใจแล้วนะครับ อันนี้น่าตกใจใช่ไหม <laughs> อันนี้ลงมาซิกแซกตามที่เคยดูไว้ในสัปดาห์ก่อนนะครับ และก็มองว่าแนวรับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเจอกัน แต่ถามว่ามาเจอแล้วมันจะไปไหนต่อล่ะ เมื่อกี้มองขึ้นใช่ไหม แต่อีกอันนี้คือมองลงนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยให้รับรู้ไว้นะครับ ให้ฟ้าดินเป็นพยานนะครับ น้องแมวบอกครับ <laughs> น้องหมึกน้องหมึกบอกนะครับว่า Dead Cat Bounce ได้เริ่มขึ้นแล้ว อยากจะลงต่อหรือนะ เออ ถ้าลงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดนัดพบ แปลว่าถ้าหากว่าเราจะวิเคราะห์ว่าเป็น follow นะ การมองลงเนี่ยแปลว่าทะลุ หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยก็คือ follow นั่นเองนะ หรือ previous low ล่าสุดก็ได้นะครับ ก็มองได้เช่นเดียวกัน และลงไปถึงไหนล่ะ นี่ครับลงมาถึง หนึ่งแสน จนถึง เก้าหมื่นแปดพัน อันนี้ก็มีตรงกันกับฝั่งของแนวรับเหมือนกัน แปลว่า Option Block ในรอบสัปดาห์นี้มีการมองทั้งขึ้นและลงแบบเห็นได้นะว่ามาได้ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ อาจเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับแนวทางการวิเคราะห์ของคุณเองด้วยนะครับ ต่อมาในฝั่งของ Altcoin ซึ่งเป็น Ethereum นั่นเองนะ จะเห็นได้ว่ารอบสัปดาห์นี้ Call Option ปรับเพดานลงมาเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะ Bitcoin มันไม่ยอมไปไหนนะ เพราะงั้น Ethereum เลยบอกว่างั้นปรับเพดานลงมาสักหน่อยนะ รอบสัปดาห์นี้ Call Option อยู่ในช่วงของ สองหกห้าศูนย์ หรือ สองหกเก้าหนึ่ง นั่นเองครับ แต่จะเห็นได้ว่า Put Option เนี่ยปรับตัวขึ้นมามี สอง ระดับนะคะ และให้ Real Plane มี สอง ค่าเช่นเดียวกัน รอบของบ่ายโมงเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ สองพันห้าร้อย นะ สองสี่แปดสอง Real Plane อยู่ในช่วงของ สองห้าแปดเจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่ารอบนี้ก็จะเป็นกรอบนี้ก่อนเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันก่อนนะ ก็จะเห็นได้ว่ารอบตรงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการวิ่ง sideway นะ และค่อนข้างเป็นกรอบแคบ แต่ส่วนที่น่าสนใจช่วงคือหลังบ่ายสามเนี่ยจะเป็น สองพันสี่ร้อย สองสามเก้าสาม Real Plane จริงอยู่ในช่วงของ สองห้าสี่สอง นะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นกรอบที่กว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ วิ่งประมาณ สามร้อย จุดนะ วิ่งประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ย วิ่งอยู่เหนือ Real Plane ต่างจากของฝั่ง Bitcoin แล้วก็จะเห็นได้ว่ากรอบตรงนี้เนี่ยก็มี gap ที่ค่อนข้างกว้างเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียงกับฝั่งของ Bitcoin ด้วยนะครับ เพราะงั้นค่อนข้างมองว่าเป็นกรอบใหญ่มากกว่านะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือปกติแล้วเนี่ย Call Option เนี่ยจะไม่ลงมาทับกับเส้น Candle นะครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ประคองตัวอยู่เนี่ยมีแนวโน้มว่าลงมาหา Put Option ด้านล่างได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยการขึ้นมันค่อนข้างรุนแรงนะ ถ้าเกิด Bitcoin ทุบสักหน่อยเนี่ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะรูดได้อยู่นะ คือต้องลองดูกันอีกครั้งหนึ่ง หากเรามาวิเคราะห์ในฝั่งของ Option Block แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารอบสัปดาห์นี้เนี่ย Option Block ของ Ethereum เนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า Put Sell Block ก่อนเลยดีกว่านะครับ พระเอกของเราเริ่มกันในช่วงชุดแรกเลยนะ volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยคือ สองพัน นะ ก็คือ สองพัน พี่ขอไม่หลุดนะ อันนี้ต้องบอกว่าตอนอัดคลิปกับตอนที่กำลังพูดอยู่เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขด้วยนะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวอัปเดตไปพร้อมกันเลย รอบสัปดาห์นี้ในฝั่งของ Option ที่เป็นฝั่งของ Put Sell Block หรือว่าการ Short Put นะ จะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่ สองห้าสองห้า นะ จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ไอตัวเบอร์สองเนี่ย จริงๆจะมี สองพันห้าร้อย กับ สองพันสี่ร้อย นะ ที่เราเห็นชัดๆนะ เพราะงั้นคือแนวรับของ Put Option ลำดับที่ สอง กับ สาม เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเพิ่มขึ้นมากลายเป็นเบอร์สามกับเบอร์สี่นะ แต่ว่าในขณะที่อัดคลิปนะครับ มันเพิ่ม volume ขึ้นมาลำดับรองเนี่ยคือ สองห้าสองห้า นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ แค่ สองพันห้าร้อย กับ สองพันสี่ร้อย แหละที่ต้องการจะสื่อนะครับเอางี้ดีกว่า <laughs> มันอัปเดตกราฟปัจจุบันแบบเรียลไทม์นะ ตอนที่เราดูก่อนอัดเนี่ยมันไม่มีนะ ไม่เป็นไร ก็จะใกล้เคียงแหละ ยี่สิบห้า จุดไม่ได้มีประเด็นมาก เพราะงั้น Put Option นะครับ ตัดออกไม่ได้เลย มีประเด็นแค่ว่ารับอยู่แต่รับในแนวรับใดที่รับอยู่กันแน่นั่นแหละ และในฝั่งของ Put Buy Block หรือว่าการ Short Call นะครับ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างมี volume ที่หนามากๆอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อย นะ ก็วิ่งอยู่ในโซนของราคาปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะ เพราะงั้นก็จะขอพูด volume ลำดับรองลงมาก็คือ volume ที่เกี่ยวเนื่องกันจริงเนี่ยก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หากไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะมาเจอกันในฝั่งของ สองพันสี่ร้อย เช่นเดียวกัน เพราะงั้นในการมองว่าแนวรับใดที่น่าปลอดภัยมากกว่าเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองพันห้าร้อย กับ สองพันสี่ร้อย นั่นแหละ เป็นลำดับที่ สาม สี่ ห้า ไล่ระดับลงมานะครับ ตามที่เราดูไว้ตามหลักการวิเคราะห์ของเรานะ แต่หากว่าเราวิเคราะห์ว่าการมองขึ้นแทนบ้างล่ะ ตลาดอยากจะไปช่วงไหนกันบ้างนะ เออ volume ที่เยอะที่สุดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สองหกห้าศูนย์ เนี่ยก็คือตรงกับ Open Interest กับ Volume เลยนะ และส่วนต่อมา Volume ลำดับรองลงมาเนี่ยมันขึ้นไปถึง สามพันสี่ร้อย ผมมองว่าคงยังไม่ใช่นะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Volume ลำดับที่ สาม นะครับ คือ สามพัน หลังจาก สามพัน แล้วเนี่ย Volume ลำดับรองลงมาค่อนข้างมาก จึงจะเห็นได้ว่า หลังจาก สามพัน เนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งพอสมควรนะครับ ในส่วนของ volume ที่เกิน สามพัน ขึ้นไปจะขอยังไม่ไปพูดถึง เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มว่า Bitcoin นะครับจะยังสามารถขึ้นไปเหนือกว่า All Time High ในปัจจุบันได้ จึงจำเป็นต้องมองระดับที่ไล่ลงมาเป็นนัยสำคัญมากกว่า สิ่งที่เราพอเห็นได้ชัดนะครับว่าแนวต้านที่อาจเกิดขึ้นได้แบบชัดเจนหน่อยเนี่ยก็แปลว่าต้องดูลำดับที่ สี่ กับ ห้า นะ ซึ่งลำดับที่ต่ำลงมาเนี่ยถ้าพอที่จะเห็นได้ก็คือประมาณช่วงของ สองหกห้าศูนย์ จนถึง สองหกเจ็ดห้า นะ ไม่อย่างนั้นจะมาเจอ สามพัน นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการจะสื่อทั้งหมด หากลองวิเคราะห์อีกสักตัวหนึ่งในฝั่งของ Call by Block หรือว่าการลอง call นะครับ จะเห็นได้ว่า volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อย และ volume ที่รองกว่านั้นลงมาล่ะ โอ้โห เกิน สามพัน เนี่ยผมไม่พูดถึงอยู่แล้ว อย่างที่เห็นนะ อันนี้มัน สามพันแปดร้อย เลย สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ volume ลำดับที่ สาม สี่ ห้า ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ลงมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า สองหกสองห้า สองหกห้าศูนย์ นะครับ และส่วนที่น่าสนใจก็คือ สามพันสองร้อย แปลว่าแนวต้านที่ในสัปดาห์นี้เป็นไปได้ที่สุดเนี่ยก็แปลว่าจะมาเจอในช่วงของ สองหกสองห้า กับ สองหกห้าศูนย์ จนถึง สองหกเจ็ดห้า ในฝั่งของ Call Sell Block นั่นเองนะครับ และเมื่อเรามาดูในฝั่งของ Option Block แล้วเนี่ยต้องมาดู พี เอ กันต่อนะ รอบนี้จะเห็นได้ว่ามีการวิเคราะห์มุมมองต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้การเป็นการ brief ก่อนนะ และแน่นอนนะครับในฝั่งของ สองพันเจ็ดร้อย ยังไม่ไปถึงนะ ก็ลดหลั่นลงมาตามระดับของกราฟที่ไม่ยอมไปไหนนะ ค่อนข้างเรียกว่าเป็น sideway trading เลยมากกว่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือแนวรับต่างๆที่ลงมารออยู่ด้านล่างเนี่ยยังไม่ยอมลงมาถึงเลยนะ แต่หากว่าในสัปดาห์นี้อัปเดตกราฟกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าของฝั่งน้องหมึกเนี่ยค่อนข้างมอง bullish กว่าในฝั่งของ Option Block นะว่าอยากจะให้ขึ้นไปถึงจนโซนของ สองพันแปดร้อย เลยนะ แต่ว่าในฝั่งของเราที่มองไว้เองเนี่ยก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ก็คือเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่ามองว่าจะต้องรูดหลุดลงมาด้านล่างเนี่ย สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ก็เป็นคำตอบมากกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องเรียกได้ว่ารอกราฟเฉลยกับวิเคราะห์ Bitcoin ถ้า Bitcoin รับทรงตัวอยู่ไม่หลุดลงมาแรงมากเกินไปเนี่ย ก็มองว่าในโซนของ สองพันสี่ร้อย เนี่ยไม่หลุดก็ไม่เกินจริงนะ เพราะว่า สองสามเจ็ดห้า กับ สองพันสี่ร้อย เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้กัน แปลว่า scenario สีฟ้าเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากรับอยู่เนี่ยก็ rebound กลับขึ้นมา retest แล้วก็ไปต่อได้เพื่อเป็นการยก low นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ด้วยว่าลงมาแล้วยังคงประคองตัวรับอยู่ได้ และไต่ขึ้นไปหาในฝั่งของ สองพันหกร้อย ไม่เกิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะ หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ก็ได้ อ่ะ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่า สองหกห้าศูนย์ ก็เป็นตัวเลขที่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้กำลังไฟกันอยู่ตรงนี้เลย หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่า gap ของ option ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นก็คือขึ้นไปเลย ขึ้นไม่ได้เลยก็คือประคองตัวแล้วโดนกดเป็น lower high นั่นเองนะ เพราะงั้นคือจะเห็นได้ว่าในฝั่งของ option เนี่ย ถ้าไม่ใช่ สองพันเจ็ดร้อย แล้วยืนอยู่เนี่ย จะไป สามพันเลย จะไม่ค่อยเหมือนฝั่งของ พี เอ นะครับ พี เอ เนี่ยก็คือใช้ Fibo ประกอบด้วย เพราะงั้นก็จะใช้แนวต้านแนวรับประกอบ แปลว่าน้องหมึกเนี่ยเขาก็จะมีแนวต้านที่มากกว่าที่เห็นใน option ด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่สัมพันธ์กันก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นไปไม่ไหวเนี่ยก็คือเป็นจุดจบมากกว่านะ แล้วก็เลยมองว่าใน scenario สีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับการวิเคราะห์ของ option นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์หน้าจะใช่หรือเปล่าสำหรับข้อมูลตารางข่าวเศรษฐกิจต้องขอบคุณน้องเหมือนนะครับที่ช่วยทำมาในรอบเดือนนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่หวยหรือเปล่า อืม ไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นตารางนะ แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจละ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าในรอบสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่ามีพาเวลเป็นการพูดไปแล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เอ ดี พี Non-Farm ที่จะประกาศในช่วงของ หนึ่งทุ่มสิบห้า ในวันถัดมานะครับ วันพุธและพฤหัสเนี่ย หนึ่งทุ่มครึ่งมี Unemployment Claim ส่วนวันศุกร์มี Non-Farm ค่อนข้างมากันแบบเนืองแน่นเลยทีเดียวนะ เริ่มกันในฝั่งของ Non-Farm กันก่อนเลยนะครับ ในช่วงของ หนึ่งทุ่มสิบห้า จะเห็นได้ว่ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นในการ forecast นะ ถ้าหากว่า ตัวเลขตัวนี้มากขึ้นส่งผลลบกับเรานะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นมีการใช้ดอลลาร์ที่มากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้เดี๋ยวรอ forecast กันอีกครั้ง แต่ว่าตัวเลขต่ำมากๆนะ มีโอกาสที่จะเขียวค่อนข้างสูง แก็ปค่อนข้างกว้างนะครับ แม้ว่าจะไม่ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ย แต่ขอให้มากกว่า หกสิบสอง เนี่ย ก็ถือว่าปิดบวกแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มสูงอยู่นะ เพราะว่าอันนี้แก็ปค่อนข้างวิ่งต่ำลงมากันค่อนข้างมากอยู่ ส่วนต่อมานะครับจะเห็นได้ว่าจากที่วิเคราะห์ในช่วงของวันพุธเนี่ย วันพฤหัสต่อมาในช่วงของหนึ่งทุ่มครึ่ง เป็นการวิเคราะห์อัตราการว่างงานในการขอเคลมนะ จะเห็นได้ว่าจาก สองสี่ศูนย์ เนี่ยลดลงมา สองสามสอง ซึ่งก็ไม่ได้มากนักนะ จากการที่ลดลงนะครับ ก็มีแนวโน้มว่า จะยังคงตัวเลขประคองไปได้อยู่นะ ส่วนที่น่าสนใจน่าจะเป็นของวันพุธมากกว่า ในวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแก็บค่อนข้างต่างกันแค่ แปดพัน นะ ต่างกันไม่ค่อยเยอะมาก เพราะงั้น ก็ไม่ว่าจะเกินหรือไม่เกินเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลมาก แต่การที่น้อยลงส่งผลในยะว่ามีการจ้างงานมากขึ้น ก็จะส่งผลเสียกับเราอยู่ดีนะครับ เพราะว่าดอลลาร์มีการใช้เงินมากขึ้นนั่นเอง ส่วนสุดท้ายที่น่าสนใจในช่วงของวันศุกร์นะครับ ในช่วงของหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอัตราการจ้างงานนะครับนอกภาคการเกษตรเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีปริมาณที่น้อยลงนะ อันเนี้ย ส่งผลเป็นบวกกับเรามากกว่า ถ้าหากว่าการจ้างงานน้อยลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ ดอลลาร์นะครับมีการใช้งานน้อยลง และส่งผลบวกกับคริปโตมากกว่านั่นเอง และ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ลดมาถึง หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยแม้ว่าจะลดลงไม่ถึง หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยแต่ก็ถือว่าส่งผลดีกับเราอยู่ดีนะครับ เป็นไปได้ว่า สองสาม วันเนี่ยอาจจะมีการย่อได้นะ แล้วก็ rebound ได้นะครับ อันนี้คือวิเคราะห์ประกอบข่าวนะ ต้องลองดูว่าตลาดจะเฉลยเช่นนั้นหรือไม่นะครับ โดยภาพรวมในการวิเคราะห์ประกอบข่าวนะครับ ก็จะมีบทวิเคราะห์เชิงสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับ สามารถหยุดภาพแล้วก็ลองอ่าน ได้นะว่ามองอย่างไรบ้างอาจจะเป็นผลบวกหรือลบกับคริปโตนะ อันนี้ก็คือให้ดูไว้ประกอบด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปหากไม่เข้าใจอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ มารวมกันตรงนี้นั่นเองนะรอบสัปดาห์นี้แนวต้านนะครับไม่ค่อยสู้ดีนัก เรียกได้ว่าต่ำกว่าคาดการณ์ค่อนข้างเยอะนะ ก็ยังเห็นได้ว่า Open Interest กับ Volume นะครับค่อนข้างมีนัยยะอยู่นะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับกับ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยไม่มีนะ คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยไม่มีนะ เออ อันนี้ก็เริ่มจะแปลกๆอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าแนวต้านมาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าในช่วงของ หนึ่งแสนหกพัน นะ และ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยห้า นะ และสุดท้ายเป็น หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดห้าเก้า ผมมองว่า Pivot Point Resistance ที่สามเนี่ยเป็นหัวใจหลักมากกว่านะ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าไม่ไปถึง หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีนัยยะกับฝั่งของ Open Interest กับ Volume อย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนแรกนะ มีการวิเคราะห์ไว้แล้วด้วยนะครับว่า เป็นไปได้ว่าทำ low high นะ ถ้าเกิดไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยนะ เออ แต่ส่วนที่เป็นข้อหลักของการวิเคราะห์ในรอบสัปดาห์นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างดีกว่านะ รอบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าราคาปิดต่ำกว่านั้นค่อนข้างหลายตัวนะครับ ส่วนที่น่าสนใจเริ่มในฝั่งของ support แรกนะ หนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งแสนสามพัน นะ แต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือจริงๆมีตั้งแต่ หนึ่งแสนสองพัน เลยนะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยมัน cover cover ทีละ สองพัน จุดนั่นแหละนะ ก็คือ หนึ่งแสนสองพัน จนถึง หนึ่งแสน ถ้วนนะครับ หรือไม่เป็น หนึ่งแสน ถ้วนก็เป็น เก้าหมื่นแปดพัน นะ เออ แต่ว่าไอ้ gap สองพัน เนี่ยมันมายังไงต้องดูในคลิปนะครับ และ pivot point ที่สอง ที่เป็น support เนี่ยมาอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหกสาม จริงๆมันก็คือ หนึ่งแสนสองพัน นั่นแหละ ซึ่งมองว่าตั้งแต่ pivot point support ที่สองเนี่ยเราเริ่มเห็นนัยยะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันก็บวกลบทีละ สองพัน จุดมาถึง pivot point ที่สามด้วย อ่า หนึ่งแสน ถ้วนนะ หนึ่ง แต่จริงๆเจ็ดร้อยก็มีนะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ไอ้สิ่งที่น่าสนใจลงลองลงมาเนี่ยคือกรอบสีฟ้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี ในฝั่งของ Option Block เข้ามาให้เห็นด้วยนะ แต่ว่าไอ้ Option Block เนี่ยจริงๆมันมีตัวสุดท้ายนะ ผมแอบเฉลยนิดนึงว่ามันจะมี เก้าหมื่นแปดพัน จนถึง เก้าหมื่นหกพัน นะ อันนี้ก็คือบอกสำหรับคนที่ไม่ได้ดูทั้งคลิปนะครับ เราไม่อยากดูท้ายคลิปนะ <laughs> เพราะว่าน่าจะมีหลายคนแอบมาอยากดูนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็อยากบอกให้รู้ไว้นะ เผื่ออยากรู้คำตอบอีกทีค่อยไปดูในคลิปได้ ก็คือจะมีตั้งแต่ เก้าเจ็ดหกสามสาม จริงๆก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน นั่นแหละ แล้วบวกลบ สองพัน จุดนะ ซึ่งไอ้ส่วนที่ต่ำกว่า เก้าหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่นหกพัน ที่บอกทีละ สองพัน จุดเนี่ย จริงๆอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะลงมาแบบเยอะมากๆนะครับ ส่วนไอ้ตรง เก้าหมื่นสามพัน แปดหมื่นแปดพัน เนี่ย อันเนี้ยคือเป็น indicator ที่เว็บเขาวิเคราะห์ตัวเลขขึ้นมา แต่ส่วนตัวในการมอง option เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่นหกพัน ในรอบสัปดาห์นี้แหละ ต่ำกว่านั้นเนี่ยคือตลาดทุบแบบคงจะเละมากๆนะครับ หรือเราคงจะได้สัญญาณเป็น follow short แล้วแหละตอนนั้นนะ คือก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นการมองแนวรับในการวางออเดอร์ เรียกว่า ก็ไปวิเคราะห์ประกอบแผนการตัดสินใจของตัวเองอีกทีนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ